นี่ครับ วันนี้ผม พามาดูท่อน้ำยางครับ นี่ครับ ตรงขาวๆนี่ครับ ท่อน้ำยางจะอยู่ตรงนี้ครับ จะอยู่ติดกับ เนื้อเยื่อเจริญ ที่เป็นสีเนื้อเยื่อสีเหลืองๆตรงนี้ครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า นี่ครับ แล้วก็ท่อน้ำยาง จะอยู่ระหว่างเปลือก อ่อน แล้วก็เปลือกแข็งด้านนอกครับ นี่พยายามซูมให้เห็น ชัดที่สุดเลยนะครับ ครับ